เออฟัง ตอนนี้นะ ไม่ใช่เพียงแค่คดีที่ในประเทศไทยเท่านั้นนะ ไม่ใช่คดีที่ประเทศไทยเท่านั้นนะ ที่แพทองธารจะต้องเผชิญสามศาลแต่ปรากฏคลิปเสียงระหว่างฮุนเซนกับแพทองธารตอนนี้ทั่วโลกอ่ะเอาไปอยู่ในหลักสูตร การเรียนรู้ที่เกี่ยวข้องกับ วิชาทางด้านการเมืองการปกครองแล้วก็วิชาทางด้านการสื่อสารหมดเลยนะทุกคนตอนนี้ฉันทราบมาว่าเพื่อนฉันจากมหาวิทยาลัยสองที่ ที่ญี่ปุ่นที่หนึ่งแล้วก็ที่ ญี่ปุ่นที่หนึ่งแล้วก็ที่อเมริกาที่หนึ่งฉันทราบแค่สองที่อันนี้ยังไม่นับ ที่อื่นที่ฉันยังไม่รู้ ปรากฏว่าเขาใช้คลิป เสียง นะคะแล้วก็ใช้ทั้งดุ้นเลยนะ เอาไปถอดรหัส แล้วเขาก็แปลทั้งคือเขาแปลจากทั้งภาษาเขมรมาแล้วเขาแปลจากทั้งภาษาไทยมาเธอเชื่อไหมเขาแปลอย่างละเอียดมากเสร็จเขาเอาเข้าไปสู่นะคะหลักสูตร การวิเคราะห์ ทางด้านการเมืองการปกครองในวิชาที่เขาเรียนกันนะเธอเชื่อไหม แต่ขณะเดียวกันฉันก็มีความรู้สึกว่าไอ้เพื่อนฉันที่เขาเล่าให้ฉันฟังเนี่ย นึกว่าเขาจะเล่าคือเพื่อนฉันเป็นนักคนไทยอยู่ที่นู่นเขาก็เล่าให้ฉันฟังเนี่ยตอนแรกฉันก็คิดว่า เขาจะเล่าฉันยังไม่รู้ว่าเขาจะมาไม้ไหนวะอะไรเงี้ย แล้วฉันก็เขาจะเล่าให้ฉันฟังเพื่อให้ฉันปลาบปลื้มใจหรือไงวะหรือว่าเขาจะเล่าให้ฉันฟังเพื่อเขาเนี่ยจะท้าทายว่าเฮ้ยเนี่ยมันดีนะอะไรอย่างนี้หรือเปล่าวะ ปรากฏว่า สรุปปิดท้ายที่เพื่อนเล่าให้ฟังเขาบอกว่า ปิดท้ายสี่ประโยคเขาพูดว่า กูนี่อายแทบจะแทรกแผ่นดินหนีเลย นั่งอยู่ในนั้นอายมาก อายมาก เพื่อนที่อยู่ที่อเมริกาเขาบอกว่ากูนี่อายมากเลยอ่ะ อายแล้วที่สำคัญเนี่ย ฮากว่านั้นก็คืออาจารย์ซึ่งเป็นเพื่อนของเพื่อนฉันนะอาจารย์ที่สอนเนี่ยเขาบอกว่านักศึกษาที่นั่งอยู่เป็นเอเชียประมาณ ไม่ถึง10 คนน่ะที่เหลือเป็นฝรั่งนางมังค่าอะไรต่างๆพวกแบบไฮโซฝรั่งอ่ะที่ไปเรียนกันอ่ะปรากฏเขาหัวเราะกันหมดเลยอ่ะ หัวเราะกันแบบน้ำหูน้ำตาเล็ดอ่ะมึง หัวเราะน้ำหูน้ำตาเล็ดเลยอ่ะฉันก็เลยบอกว่าโอ้โหแบบมันเป็นเรื่องที่แบบนึกออกใช่ไหมคือมันเป็นเรื่องที่แบบว่า ไอ้ตัวนี้นะคือ รู้ไปถึงไหนอ่ะลูกหลานเราอายไปถึงนั่นน่ะ มึงเชื่อไหมว่าคลิปนี้นี่นะลูกหลานไม่กล้าไปเรียนอเมริกาลูกหลานใครก็ตามแต่ที่เป็นคนไทยอาจจะยากอาจจะไม่กล้าไปเรียนอเมริกาอาจจะไม่กล้าไปเรียนเมืองยุโรปอ่ะอาจไม่กล้าไปเรียนน่ะทำไมมันอาย เธอว่าไม่ใช่เรื่องที่น่าขายหน้าเหรอ เพราะฉะนั้นขนาดลูกหลานของเราประชาชนไทยของเราที่อยู่ต่างประเทศเนี่ย เขาเห็นข้อมูลเหล่านี้เขายังแทบจะมุดแผ่นดินหนีเลยอ่ะ ไม่มีใครอยากจะมีความรู้สึกกูแบบนึกออกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเกียรติยศและศักดิ์ศรี มันเป็นเกียรติยศศักดิ์ศรีทุกคนรู้ไหมกว่าเราจะเป็นแผ่นดินไทยที่ มีแผนที่เป็นขวานทองสีขาวอยู่บนสหประชาชาติสิ่งที่เราภาคภูมิใจก็คือ ประเทศเรามีอธิปไตยเป็นของเราเองไม่ขึ้นเป็นเมืองขึ้นของใคร ราชการทุกๆราชการน่ะ พยายาม ฝ่า ดงมรสุมของการล่าอาณานิคมจนกระทั่งผ่านยุคการล่าอาณานิคมมาได้จนถึงแม้จะมีการเฉือนแผ่นดินเฉือนจังหวัดบางจังหวัดบางที่เพื่อแลกไว้กับชีวิตของประชาชนชาวไทยและก็ประเทศไทยไม่ตกเป็นเมืองขึ้นที่จะต้องส่งสวยให้กับประเทศใดในโลกใบนี้ ผ่านพ้นยุคล่าอาณานิคมมาได้ปากเหี่ยวปากกามาได้ทุกรอบ แต่ปรากฏว่าและขณะเดียวกันเวลาทหารไทยก็ดีนักเรียนไทยก็ดีนักศึกษาไทยก็ดีและใครก็ดีคนท่องเที่ยวไทยเวลาไปสหประชาชาติแม้กระทั่งบรรดาพวกสสทั้งหลายอยู่ในสภาเสื้อส้มเสื้อแดงไปที่สหประชาชาติชอบที่จะไปถ่ายรูปกับแผนที่ประเทศไทยแล้วก็ชี้แบบนี้ แล้วจะเห็นแผนที่ขาวๆอยู่บนหัว ว่าประเทศไทย เป็นแผนที่สีขาวเขาจะชี้มุมที่อธิบายว่าแผนที่สีขาวที่อยู่บนสหประชาชาติ โลกใบนี้คือประเทศที่ไม่ได้เป็นเมืองขึ้นของผู้ใดเลย นั่นคือความสง่างามของทหารไทยคือความสง่างามของครูบาอาจารย์ที่ไปฝึกงานดูงานที่นู่นเป็นความสง่างามของคนไทยเป็นการเดินในสหประชาชาติที่โคตรภาคภูมิใจเลยอะ เดินอย่างภาคภูมิใจมาก แต่วันตัดกลับมาวันนี้ เธอ พี่น้องประชาชนชาวไทยที่อยู่ในต่างประเทศอะ เดินแบบ เดินคอสั้นน่ะเดินเหมือนเต่าอะ เอาคอหุบหุบหุบอะใส่เสื้อฮุบอะคือไม่กล้าบอกว่าเป็นคนไทยอะอายอะ เข้าใจปะคือบรรยากาศนี้มันอาจจะไม่เกิดขึ้นกับคนที่คุณรู้จักแต่บังเอิญมันเกิดขึ้นกับคนที่ฉันรู้จัก เพราะบางคนเขาก็จะไม่ได้สตรองพอในการที่จะต้องมานั่งไล่ชี้แจงใครต่อใครบนโลกใบนี้ถูกไหมบางคนเขาก็แค่ใช้ชีวิตของเขา นะคะเพื่อให้ความอยู่รอดในเมืองต่างๆใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่ว่าเขาทุกคนจะเหมือนกับเรา นะคะที่สตรองอยู่บนผืนแผ่นดินเราถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ของแพทองธารบอกได้เลยว่ารู้ไปถึงไหน อายไปถึงโลกนั้นค่ะ อันนี้ฉันพูด แบบได้แบบเต็มปากเลยเพราะว่านะคะพรรคพวกนะคะเล่าให้ฟังเพื่อนเล่าให้ฟังคือเรื่องนี้มันแย่ยิ่งกว่าแย่ ไปทำหน้าใครไปทำหน้านะ ไปทำหน้าที่คลินิกแถวอาคาร ชิดลมทาวเวอร์อ๋อไปทำหน้าเนาะ เออ ไปทำหน้าที่แถวแถวอาคารแถวนั้นเนาะอ๋อไปทำหน้า อ๋อคุณหนูเข้าไปทำหน้าแถวนั้นอ๋อมันเป็นเรื่องธรรมดาไหมถ้าเกิดผู้หญิงจะไปทำหน้า มันเป็นเรื่องธรรมดาแหละเธอเป็นเรื่องส่วนตัวมันเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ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  ค่ะเป็นเรื่องธรรมดามากค่ะแต่ว่า แผ่นดินที่อยู่แผ่นดินแถวนั้นทรุดลงไหมอ่ะ แผ่นดินแถวชิดลมทรุดลงไหม แผ่นดินแถวเพลินจิตทรุดลงหน่อยไหมไม่ทรุดใช่ไหมหรือว่าทรุดไหม ทรุดหรือเปล่า ทำไมล่ะ ก็หนักไงหนัก มันหนักไง หมายถึงว่าน้ำหนักเขาเยอะไหมหนักแผ่นดิน สังหรณ์ว่าถ้า แม่ทัพภาคที่สองเกษียณแล้ว11จุดเขมรมันจะเอาไปได้ไหมเธอ กองทัพเนี่ยอันนี้ตรงนะฉันก็จริงๆฉันก็เชียร์แม่ทัพภาคสองแหละว่าไม่ควรจะเปลี่ยนมากลางศึกหรอกเพราะว่าการรบทัพจับศึกเนี่ย เขาก็คงจะต้องมีการบลาบลาบลาแหละแต่ข้อที่หนึ่งนะ อันนี้ตรงๆเลยนะฉันก็ตั้งแต่ฉันเกิดมาเป็นดร.มัลลิกาเนี่ยนะ อยู่มาขนาดนี้แล้วเนี่ยแล้วก็ทำข่าวมาเยอะแล้วเนี่ยฉันก็ไม่เคยมีใครฉันก็ไม่เคยเห็นกองทัพเนี่ยต่ออายุแม่ทัพเหมือนกัน ไม่ว่าจะรบทัพจับศึกหรือไม่รบทัพจับศึกอันนี้คือความเป็นธรรมต่อกองทัพนะอันนี้ข้อที่หนึ่ง แต่ข้อที่สองก็คือ ตั้งแต่กูเกิดมากูก็ไม่เคยเห็นกันนะคะรบทัพจับศึกแบบนี้เหมือนกันยกเว้นตอนปี 2554 ซึ่งตอนนั้นเราชนะ โดยที่ ไม่ต้องมีการเจรจาอะไรแล้วก็โดยที่ทหารกับทหารเท่านั้นที่เจรจากันแบบทวิภาคีตัวต่อตัวแล้วก็เจรจาจบคือจบมึงลบมึงแพ้กูแล้วมึงกลับบ้านไปจบ นะคะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยตั้งแต่เกิดมากูก็เพิ่งเจอนี่แหละว่านะคะโดนัลด์ทรัมป์แม่งเข้ามาแทรกแซงจีนแม่งไปนั่งดูขณะเดียวกันมาเลเซียบ้านตัวเองก็กำลังจะโดนประเทศอินโดนีเซียตัวลุยบุยอยู่แล้วแม่งเสือกมาเป็นตัวกลางเจรจาระหว่างกูกับกู ดร.มัลลิกาก็เลยคิดว่าโมเดลในการต่ออายุราชการแบบเดียวกันกับที่ทักษิณเป็นตอนเป็นนายกปี 2547 ต่ออายุให้กับน้องเขยของตนเองซึ่งเป็นปลัดกระทรวงยุติธรรมนั้นน่าจะเป็นโมเดลที่ใช้ได้ แต่ปรากฏ ดร.มัลลิกาก็นะคะไปเอาโมเดลที่น้องเขยของทักษิณเนี่ยได้ต่ออายุราชการตั้ง5 ปี มาเป็นตัวอย่างแต่ปรากฏว่าลืมคิดไป อะไรดร.มัลลิกาลืมคิดไปว่าแม่ทัพภาคที่สองเนี่ยเป็นคนละพวกกับอังเคิล ดังนั้นการที่จะต้องมีการต่ออายุให้กับแม่ทัพภาคที่สองเนี่ยเดี๋ยวมันจะระคายเคืองอังเคิลน่ะ ลืมคิดข้อนี้ไปแต่ขณะเดียวกันถ้าเกิดดร.มัลลิกานะคะเป็นนายกรัฐมนตรีรักษาการนายกรัฐมนตรี ดร.มัลลิกาเนี่ยนะคะจะมีความเฉลียวฉลาดอยู่เบาๆนิดหน่อยดิฉันไม่ต้องใช้หัวแม่ตีนคิดไม่ต้องใช้หัวสมองคิดดิฉันใช้หัวใจคิดดิฉันก็จะรู้ว่าประชาชนคนไทยเนี่ยนะคะต้องการเรตติ้งอย่างไรถ้าเกิดรัฐบาลต้องการที่จะโหนเรตติ้งของกองทัพโหนเรตติ้งของแม่ทัพภาคที่2เนี่ยมึงควรที่จะต่ออายุให้กับแม่ทัพภาคที่2สัก1ปี เพราะตอนนี้เรตติ้งแม่ทัพภาคที่2ขึ้นอันดับ1ติดเพดานชาร์ตบนเลยขณะเดียวกันเรตติ้งของอีแพทองทุยแม่งติดศูนย์เรตติ้งของคุณภูมิธรรมเวชยชัยแม่งติดศูนย์ลบศูนย์ลบศูนย์ 0.0 เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดมึงฉลาด เหมือนกับที่ดร.มัลลิกาแม่งมีความฉลาดหลักแหลมเนี่ย เป็นกูเนี่ยกูไม่คิดอะไรมากอะกูโหนเรตติ้งแม่ทัพภาคที่2แม่งต่ออายุไปเลย1ปีก็ยังดีวะ ก็ทีนี้เนี่ยดร.มัลลิกาก็พูดได้แค่นี้แต่กูรู้ว่ามึงไม่ทำหรอกทำไมล่ะมึงกลัวทำแล้วปรากฏว่าอุ้ย ตกล่องปล่องชิ้นเป็นอย่างที่ดร.มัลลิกาพูดเลยดร.มัลลิกานี่ฉลาดเฉลียวมึงกลัวคนทั้งประเทศเนี่ยนะคะมายกยอปอปั้นว่ากูเนี่ยมีหัวคิดฉลาดแฉลมหลักแหลมหลักฉลักเฉลียวไงมึงก็กลัวกูได้หน้าได้ตาอีกมึงกลัวกูเนี่ยสวยกว่าอีตุ้งติ้งอีกและทีนี้มึงก็กลัวว่าอีตุ้งติ้งจะได้เสียเปรียบเสียเหลี่ยมอีก มึงได้ขอบใจมากที่ภูมิใจในตัวดร.มัลลิกานะ ได้ขอบใจที่ภูมิใจนะแต่ว่า ไม่เป็นไรมันเป็นเรื่องของดร.มัลลิกาเป็นเรื่องพลเมืองแหละเป็นเรื่องหน้าที่พลเมืองมึงไม่ต้องมาภูมิใจคาดหวังอะไรกูมากหรอก เดี๋ยวถ้าเกิดมึงภูมิใจของถ้าเกิดมึงภูมิใจแบบนี้วันไหนที่กูขึ้นชกแล้วเสร็จแล้วกูเสียเข็มขัดแชมป์เนี่ยเดี๋ยวมึงก็จะมานั่งเสียใจกับกูอีกอ่ะมึงไม่ต้องคาดหวังกับกูได้ไหมให้กูเป็นมัลลิกาของกูนี่แหละมึงไม่ต้องมาคาดหวังอะไรกับกูมากโอเคนะกูกลัวความคาดหวังของประชาชน วันไหนกูเสือกพูดไม่ดีขึ้นมาเดี๋ยวมึงก็จะมานั่งเสียใจเนี่ยกูก็ปวดหัวกับพวกมึงจริงๆมึงจงไปคาดหวังกับลูกกับเมียมึงเถอะอย่าคาดหวังกับกูเลย <laughs> โอเค ตามนั้นแหละ มีคนถามว่า คุณช่อตัวจริงสวยไหมเจ๊ <laughs> มึงชอบเหรอ มึงชอบเหรอเขายังโสดนะ คืออย่างนี้พวกเธออย่าอะไรนะคะคือฉันก็อย่างนี้นะคือฉันกับผู้ดำเนินรายการและฉันกับผู้ร่วมรายการทุกๆคนที่เราไปร่วมรายการกันเนี่ยนะคะคือเราเนี่ยถกเถียงกันด้วยปัญญา เราถกเถียงกันด้วยปัญญาเมื่อมีความคิดเห็นที่อาจจะแตกและต่างกันแต่เราสามารถที่จะร่วมวงสนทนากันได้ ไม่จำเป็นต้องหยุมหัวกัน อันนี้คือเป็นตัวอย่าง เป็นตัวอย่างมัลลิกาโมเดล มันเป็นตัวอย่างคือเราเนี่ยถกเถียงถามกันแล้วทำให้เกิดปัญญา ถ้าเกิดมีความคิดเห็นคล้ายกันมีอะไรก็พูดกันเอาห่อหมกไปหมดเหมือนกับอีพ่ออีลูกอีพ่ออีลูกตระกูลจินกับอีพ่ออีลูกตระกูลฮุนมีอะไรแม่งไม่ห้ามไม่ปรามกันเลย อห่อหมกไปด้วยกันหมดมันก็ชิบหายน่ะสิไม่มีใครทานใครเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันและไปออกรายการทีวีนะคะมีวิวาทะต่อกันขณะเดียวกันเนี่ยปรากฏว่ามันก็จะเกิดการถกเถียงเวลาเถียงกันเสร็จเนี่ยมันจะได้ปัญญาอันนี้เป็นเรื่องของ คนมีปัญญาคนมีการศึกษาเขาทำกันถึงแม้ว่าปัญญานั้นเนี่ยบางคนจะมีมากหรือบางคนจะมีน้อยก็ตาม โอเคไหม อันนี้กูพูดดีหรือยัง กูพูดดีหรือไม่ดีวะเนี่ยฮะ อยากได้ยินเสียงแปดอะไรของมึงวะ เอ้าฟังรู้เรื่องอีก อีน้ำตาจระเข้ปะโทอีบ้านน้องจานนั่นนะก็เป็นว่าพวกมึงนั่นแหละ ประเทศไทยตอนที่พวกมึงเนี่ยหนีตุยกันมาตอนที่พวกมึงราคาลางเผ่าพันธุ์กันมา3 ล้านคนนั่นน่ะตอนนั้นพวกมึงอ่ะเขมรแดงเขมรดำอะไรก็ไม่รู้เนี่ยพวกมึงก็คากันคากันคากันพวกกูก็เปิดประเทศกันลาบพวกมึงเข้ามาเป็นแสนๆคนเลยเนี่ยจากนั้นปุ๊บพอบ้านมึงสงบเปลี่ยนประเทศเป็นดีเรียบร้อยแล้วเขากดดันให้มึงกลับไปแต่มึงไม่กลับลับๆตดตดอยู่ในประเทศกูเนี่ย มึงไม่ยอมกลับกันเมื่อประมาณ48 ปีที่แล้วอ่ะ มึงไม่ยอมกลับกันน่ะปี 2522 กูจำได้ตอนนั้นกูเกิดแล้วกูเป็นเด็กอยู่ขณะเดียวกันเนี่ยพวกกูก็โอบอุ้มพวกมึงให้การศึกษาให้น้ำให้ทางให้ข้าวมึงกินมึงเนี่ยตายอกตายอยากมาจากการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มึงจำไม่ได้มึงอ่านหนังสือถึงหรือเปล่าอีนี่ มึงอ่านหนังสือถึงไหม 2520 21 22 กูก็จำปีไม่ได้แม่นสรุปเลยก็คือว่าพอมึงมาอยู่เป็นแสนแสนคนบางคนก็กลับบางคนก็ไม่กลับส่วนใหญ่แม่งไม่กลับเสือกหลับอยู่ตรงนั้นหลับตดหลับตดสร้างบ้านสร้างช่องอยู่ตรงนั้นตอนนี้บ้านน้องจานบ้านอะไรอะไรต่างพวกนั้นเนี่ยพวกมึงเนี่ยมากินแดนกูพวกมึงเนี่ยสร้างบ้านสร้างเรือน featuring กันออกลูกออกหลานแล้วใช้ทุนการศึกษาของบ้านกูทั้งหมดเลยแล้วปรากฏว่าทหารบ้านกูเนี่ยประมาณ10 20 30 ปีกูขี้เกียจจะโทษใครนายกรัฐมนตรีคนไหนคนไหนก็ตามแต่นะพวกกูก็อารีพวกมึงก็เป็นยังไงล่ะฝรั่งมังค่าไปชี้เลยหลักหมุดเป็นของไทยแลนด์สยามมึงเห็นหลักหมุดไหม มึงเห็นหลักหมุดไหมหลักหมุดประเทศสยาม มึงเห็นไหมอ่านว่าสยามไม่ใช่ได้อ่านว่าเสียม ใครก็ตามที่อ่านชื่อบ้านกูว่าเสียม มึงเนี่ยลิ้นไก่สั้นมึงจะอ่านสยามว่าเสียมไม่ได้ และมึงจะมากล่าวหาว่าพวกกูขโมยที่ดินมึงไม่ได้มึงนั่นแหละมาเอาที่ดินกูไปแล้วที่นาของคนที่จังหวัดสุรินทร์ของกูเนี่ยจังหวัดสระแก้วของกูเนี่ย70-80 ไร่คุณลุงคนนั้นร้องไห้เลยเนี่ยมึงเนี่ยลุกมาแล้วก็ไม่ยอมออกไปเสือกทำนาไม่เป็นอีกแล้วคุณลุงคนนั้นต้องไปกลับเช่าที่นาของตนเองทำกินมาตั้งหลายสิบปีตอนนี้ทุกคนขึงตึงลวดน้ำหมดแล้วมึงไปซะอีน้ำตาจระเข้อย่ามาสร้างภาพ